สวัสดีครับ และยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง LaoKornNorn อีกครั้ง ในค่ำคืนนี้ เราจะไม่ได้มาเล่านิทานกล่อมนอนให้คุณฝันดี แต่เราจะพาคุณเดินทางไปยังสถานที่แห่งหนึ่ง สถานที่ที่เป็นดั่งประตูสู่ผืนป่าดงดิบอันกว้างใหญ่ เป็นเส้นทางที่หลายคนใช้สัญจร เพื่อมุ่งหน้าสู่ธรรมชาติอันสวยงามของอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ แต่ในขณะเดียวกัน มันก็เป็นเส้นทางที่เก็บงำความลับ ความเชื่อและเรื่องราวสุดสะพรึงเอาไว้มากมาย เคยไหมครับ ที่คุณต้องขับรถในยามวิกาลผ่านเส้นทางที่มืดมิด สองข้างทางมีเพียงเงาตะคุ่มของต้นไม้ใหญ่ที่ไหวเอ็นไปตามแรงลม แสงไฟหน้ารถของคุณคือสิ่งเดียวที่เจาะทะลวงความมืดมิดนั้นไปได้ ในสถานการณ์เช่นนั้น ทุกประสาทสัมผัสของคุณจะตื่นตัวเป็นพิเศษ ทุกเสียง ทุกเงา ทุกความรู้สึก มันดูชัดเจนและน่าหวาดหวั่นกว่าปกติ และบนถนนสาย 304 จังหวัดปราจีนบุรี มีโค้งแห่งหนึ่งที่ไม่ได้เป็นเพียงแค่ทางโค้งธรรมดา แต่มันคือบททดสอบแห่งความเชื่อ คือพรมแดนระหว่างโลกของคนเป็นและดินแดนของวิญญาณ สถานที่ที่ผู้คนต่างขนานนามมันว่า โค้งศาลโทน สถานที่ที่กล่าวกันว่า หากคุณขับรถผ่านโดยไม่แสดงความเคารพ คุณอาจจะไม่ได้ไปถึงจุดหมายปลายทาง คืนนี้เราจะมาดำดิ่งสู่ตำนานอาถรรพ์ของโค้งแห่งนี้กันครับ จากประวัติศาสตร์ที่ถูกลืมเลือน สู่เรื่องเล่าขนหัวลุกของผู้ที่เคยเผชิญหน้ากับบางสิ่ง และความจริงที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังอุบัติเหตุมากมาย ขอเชิญทุกท่านดับไฟ แล้วร่วมเดินทางไปกับเราณบัดนี้
ถนนหมายเลข 304 ช่วงกบินทร์บุรีปักธงชัย ไม่ใช่แค่ถนนธรรมดาครับ มันคือเส้นเลือดใหญ่ที่ตัดผ่านผืนป่ามรดกโลก เชื่อมระหว่างภาคตะวันออกและภาคอีสาน ในอดีตก่อนที่ถนนจะถูกสร้างขึ้น ที่แห่งนี้คือดงพญาไฟเก่า ป่ารกชัฏที่เต็มไปด้วยอันตรายจากสัตว์ร้ายและไข้ป่า แค่ชื่อก็บ่งบอกถึงความเกรงขามแล้วใช่ไหมครับ แม้ในปัจจุบันถนนเส้นนี้จะถูกพัฒนาให้สัญจรได้สะดวกสบายมากขึ้น แต่จิตวิญญาณของความเป็นป่าดงดิบโบราณก็ยังคงอยู่ สองข้างทางยังคงเต็มไปด้วยต้นไม้ยักษ์ที่ยืนต้นท้าทายกาลเวลามานานนับร้อยปี ในเวลากลางวันมันคือทิวทัศน์ที่สวยงามน่าประทับใจ แต่เมื่อตะวันลับขอบฟ้า บรรยากาศก็เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง ความมืดเข้าปกคลุมอย่างรวดเร็ว เสียงจักจั่นเรไรที่เคยร้องระงมก็เงียบหายไป ถูกแทนที่ด้วยเสียงปริศนาจากพงไพร แสงไฟจากรถที่สัญจรผ่านไปมาเป็นครั้งคราว ยิ่งขับเน้นให้เงาของต้นไม้ดูบิดเบี้ยวผิดรูป ราวกับเป็นอสุรกายที่กำลังจ้องมองผู้มาเยือน และบนเส้นทางที่เปลี่ยวยาวนี้เองครับ คือที่ตั้งของโค้งศาลโทน มันเป็นโค้งหักศอกที่ค่อนข้างอันตรายในทางกายภาพอยู่แล้วครับ เป็นทางลาดชันลงมาจากเนินเขา หากขับมาด้วยความเร็วสูง การควบคุมรถย่อมทำได้ยากลำบาก แต่สิ่งที่ทำให้โค้งแห่งนี้แตกต่างจากโค้งอันตรายอื่น ๆ ทั่วประเทศ คือศาลเพียงตาขนาดเล็กที่ตั้งอยู่อย่างเงียบงันริมทาง ศาลแห่งนี้ไม่ใช่ศาลพระภูมิเจ้าที่ตามบ้านเรือนทั่วไป ไม่ใช่ศาลที่สร้างขึ้นเพื่อบูชาเทพยดาองค์ใด แต่เป็นที่สถิตของดวงวิญญาณที่ชื่อว่า เจ้าพ่อโทน ธรรมเนียมปฏิบัติที่สืบทอดกันมาปากต่อปากสำหรับผู้ที่สัญจรผ่านเส้นทางนี้ คือการบีบแตรหนึ่งครั้ง หรือ3ครั้ง เพื่อเป็นสัญญาณบอกกล่าว แสดงความเคารพต่อเจ้าของพื้นที่ เป็นเหมือนการขออนุญาตเดินทางผ่าน ขอทางหน่อยนะครับ นะคะ มันเป็นความเชื่อที่ฝังรากลึกในจิตใจของคนในพื้นที่ และนักเดินทางที่ใช้เส้นทางนี้เป็นประจำ หลายคนอาจมองว่าเป็นเรื่องงมงาย แต่สำหรับผู้ที่เชื่อ การลบหลู่หรือไม่ใส่ใจในธรรมเนียมปฏิบัตินี้ อาจนำมาซึ่งผลลัพธ์ที่น่าสะพรึงกลัวเกินกว่าจะจินตนาการได้ เพราะมีเรื่องเล่ามากมายครับ เรื่องเล่าจากผู้ที่ลองดี หรือหลงลืมที่จะบีบแตร เรื่องเล่าของการเดินทางที่เกือบจะกลายเป็นเที่ยวสุดท้ายของชีวิต และบางคนก็ไม่มีโอกาสได้กลับมาเล่าอีกเลย
เพื่อที่จะเข้าใจถึงอาถรรพ์ที่เกิดขึ้น เราจำเป็นต้องย้อนเวลากลับไปในอดีต เพื่อทำความรู้จักกับที่มาของดวงวิญญาณที่สถิตอยู่ณที่แห่งนี้ เจ้าพ่อโทนคือใคร และทำไมดวงวิญญาณของท่านจึงยังคงวนเวียนปกปักรักษาโค้งแห่งนี้อยู่ เรื่องราวของเจ้าพ่อโทนนั้นมีคำบอกเล่าที่แตกต่างกันไปบ้างในรายละเอียด แต่แก่นของเรื่องยังคงคล้ายคลึงกันครับ ตำนานที่ได้รับการยอมรับมากที่สุดกล่าวว่า นายโทน หรือที่ชาวบ้านเรียกกันติดปากว่า ไอ้โทน มีตัวตนอยู่จริงในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น หรืออาจจะย้อนไปถึงปลายกรุงศรีอยุธยา
ในยุคสมัยที่กฎหมายยังเข้าไม่ถึง ดงพญาไฟแห่งนี้เป็นที่ซ่องสุมของเหล่าโจรผู้ร้ายมากมาย และหนึ่งในกลุ่มโจรที่ยิ่งใหญ่และน่าเกรงขามที่สุด ก็คือชุมโจรของไอ้โทนนี่เอง แต่ไอ้โทนไม่ใช่โจรป่าธรรมดาครับ ว่ากันว่าเขาเป็นขุนโจรที่มีสัจจะ มีฝีมือในการต่อสู้ที่เก่งกาจ และมีวิชาอาคมแก่กล้า เขาและพวกจะดักปล้นเฉพาะขบวนสินค้าของพ่อค้าหรือขุนนางที่ร่ำรวยและกดขี่ชาวบ้าน แต่จะไม่ทำอันตรายคนยากคนจน บางครั้งยังนำทรัพย์สินที่ปล้นมาได้ไปแจกจ่ายให้กับชาวบ้านที่เดือดร้อนอีกด้วย ทำให้ในสายตาของชาวบ้านบางกลุ่ม ไอ้โทนจึงเปรียบเสมือนวีรบุรุษนอกกฎหมาย หรือโรบินฮูดแห่งดงพญาไฟ ชื่อเสียงของไอ้โทนโด่งดังไปทั่ว ทำให้ทางการต้องส่งกองกำลังทหารออกปราบปรามหลายครั้ง แต่ก็ไม่เคยมีครั้งไหนที่สามารถจับกุมตัวเขาได้เลย ด้วยความชำนาญในภูมิประเทศราวกับเป็นส่วนหนึ่งของผืนป่า และด้วยวิชาอาคมที่ร่ำเรียนมาทำให้เขารอดพ้นจากการจับกุมได้ทุกครั้ง แต่ทุกตำนานย่อมมีจุดจบครับ วันหนึ่ง ทางการได้วางแผนล้อมจับไอ้โทนอย่างรัดกุม ว่ากันว่ามีการใช้ไสยศาสตร์เข้าปราบปราม หรืออาจจะมีหนอนบ่อนไส้ในกลุ่มโจรของเขาเอง การต่อสู้ครั้งสุดท้ายเกิดขึ้นอย่างดุเดือด ณ บริเวณที่เป็นโค้งศาลโทนในปัจจุบัน และในที่สุด ขุนโจรผู้ยิ่งใหญ่ก็พลาดท่าเสียที ถูกสังหารและเสียชีวิตลงตรงนั้น แต่เรื่องราวยังไม่จบครับ ด้วยความผูกพันกับพื้นที่ และอาจจะด้วยแรงอาฆาตแค้น หรือความเป็นห่วงในอาณาเขตของตน ดวงวิญญาณของไอ้โทนก็ยังคงวนเวียนเป็นเทพารักษ์ หรือที่เรียกกันว่าเจ้าที่ คอยปกปักรักษาผืนป่าแห่งนี้ต่อไป ชาวบ้านในยุคต่อมาที่ต้องเดินทางผ่านป่าบริเวณนี้ ต่างก็รู้ถึงกิตติศัพท์และความเฮี้ยนของดวงวิญญาณเจ้าพ่อโทน จึงได้มีการสร้างศาลเพียงตาเล็กๆขึ้น เพื่อเป็นการแสดงความเคารพและขอให้ท่านช่วยคุ้มครองให้เดินทางโดยสวัสดิภาพ ความเชื่อนี้เองที่ถูกสืบทอดกันต่อมา จากรุ่นสู่รุ่น จากคำบอกเล่าของคนเดินดิน สู่ธรรมเนียมปฏิบัติของคนขับรถยนต์ในปัจจุบัน ดวงวิญญาณของขุนโจรในวันวาน ได้กลายมาเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ผู้คนให้ความเคารพยำเกรง เป็นผู้พิทักษ์แห่งโค้งมรณะ ที่พร้อมจะให้พรแก่ผู้ที่นอบน้อม และพร้อมจะทวงถามความเคารพจากผู้ที่ลองดี เอาละครับ เราได้ทราบถึงตำนานและความเป็นมาของศาลเจ้าพ่อโทนกันไปแล้ว คราวนี้เราจะมาเข้าสู่ส่วนที่น่าขนลุกที่สุด นั่นคือเรื่องเล่าจากประสบการณ์ตรงของผู้ที่เคยเจอดีบนโค้งแห่งนี้ เรื่องราวเหล่านี้ถูกรวบรวมมาจากคำบอกเล่าบนโลกออนไลน์ จากคนในพื้นที่ และจากนักเดินทางที่จดจำเหตุการณ์เหล่านั้นได้ไม่เคยลืม เรื่องเล่าที่พบบ่อยที่สุด และกลายเป็นภาพจำของโค้งศาลโทนไปแล้วก็คือ การปรากฏตัวของร่างปริศนา ลองจินตนาการตามนะครับ ว่าคุณกำลังขับรถลงจากเนินเขาในเวลาตี 2 สองข้างทางมืดสนิท มีเพียงแสงจันทร์สลัวสลัวๆที่หลอดผ่านกิ่งไม้ลงมา ขณะที่คุณกำลังจะเข้าโค้ง แสงไฟหน้ารถของคุณก็สาดไปกระทบกับร่างของใครบางคน บางคนเล่าว่าเห็นเป็นชายร่างสูงใหญ่ แต่งกายคล้ายนักรบโบราณ ยืนนิ่งอยู่ข้างทาง จ้องมองมาที่รถด้วยแววตาที่ว่างเปล่า แต่เมื่อขับรถผ่านไปแล้วมองกระจกหลัง ร่างนั้นก็หายไปอย่างไร้ร่องรอย บางคนก็เล่าว่าเห็นเป็นกลุ่มคน ราวกับเป็นขบวนคาราวานในสมัยโบราณกำลังเดินตัดหน้ารถไปอย่างช้าๆทำให้ต้องเหยียบเบรกจนตัวโก่ง แต่เพียงชั่วพริบตา ภาพทั้งหมดก็สลายไปกับความมืด เหลือเพียงถนนที่ว่างเปล่าเบื้องหน้า หรือเรื่องเล่าสุดคลาสสิกที่หลายคนเจอคือ การเห็นผู้หญิงผมยาวในชุดสีขาวยืนโบกรถอยู่ข้างทาง ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าแปลกใจว่าทำไมถึงมีผู้หญิงมาอยู่คนเดียวในป่าลึกยามวิกาลเช่นนี้ และแน่นอนว่าไม่มีใครกล้าจอดรับ นอกจากการปรากฏตัวให้เห็นเป็นรูปร่างแล้ว ประสบการณ์ทางเสียงก็เป็นอีกสิ่งที่หลายคนต้องเผชิญครับ มีคนเล่าว่า ขณะที่ขับรถผ่านโค้งในความเงียบสงัด จู่ๆก็ได้ยินเสียงเหมือนคนวิ่ง วิ่งตีคู่มากับรถอยู่ข้างประตู ทั้งๆที่มองออกไปข้างนอกก็ไม่เห็นมีใคร บางคนได้ยินเป็นเสียงกระซิบที่ข้างหู หรือเสียงเหมือนคนแก่กำลังสวดมนต์ด้วยภาษาโบราณที่ไม่คุ้นเคย ดังก้องอยู่ในหัว และที่น่ากลัวไปกว่านั้นคือ เรื่องราวเกี่ยวกับความผิดปกติของยานพาหนะ มีหลายกรณีครับที่รถที่อยู่ในสภาพดีมาตลอด เกิดปัญหาขึ้นอย่างไม่ทราบสาเหตุเมื่อมาถึงโค้งศาลโทน เช่นเครื่องยนต์ดับไปดื้อๆ ไฟหน้ารถกระพริบติดติดดับดับๆ หรือดับสนิทไปเลย ระบบไฟฟ้าในรถรวนไปหมด หรือแม้แต่วิทยุที่ปิดอยู่ก็ดังขึ้นมาเอง เป็นเสียงเพลงไทยเดิมโหยหวน หรือเป็นเสียงซ่าๆเหมือนคลื่นแทรก ลองนึกภาพตามสิครับว่า มันจะน่ากลัวขนาดไหน หากรถของคุณมาเสียอยู่กลางโค้งมรณะแห่งนี้ในตอนกลางคืน ท่ามกลางความมืดและเสียงจากป่ารอบด้าน เรื่องราวเหล่านี้ไม่ได้มาจากคนคนเดียว แต่มาจากผู้คนมากมายหลากหลายอาชีพ ต่างเวลา ต่างสถานการณ์ แต่สิ่งที่คล้ายกันคือ สถานที่เกิดเหตุ และความเย็นเยียบที่สันหลัง ความรู้สึกเหมือนถูกจ้องมองจากบางสิ่งที่ไม่สามารถมองเห็นได้ ความรู้สึกว่าเราไม่ได้อยู่เพียงลำพังบนถนนเส้นนี้ มันคือคำเตือน คือบทเรียนที่เจ้าพ่อโทนอาจจะต้องการสั่งสอนผู้ที่ลืมเลือน หรืออาจจะเป็นเพียงแค่การทักทายจากอีกมิติหนึ่งก็เป็นได้ แน่นอนครับว่าเมื่อมีเรื่องราวเหนือธรรมชาติ ก็ย่อมต้องมีคำอธิบายในเชิงวิทยาศาสตร์ และหลักเหตุผลเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย และช่องของเราจะนำเสนอข้อมูลให้ครบรอบด้านเสมอ เพื่อให้คุณผู้ฟังได้ใช้วิจารณญาณตัดสินใจด้วยตัวเอง ในมุมมองทางกายภาพ โค้งศาลโทนจัดเป็นพื้นที่อันตรายจริง ๆ ครับ ประการแรกคือลักษณะทางภูมิศาสตร์ ตัวโค้งเป็นโค้งที่แคบและหักศอก นอกจากนี้ยังเป็นทางลาดชันลงมาจากเขาทำให้รถที่ขับมาด้วยความเร็วสูง มีโอกาสที่จะสูญเสียการควบคุมได้ง่าย โดยเฉพาะรถบรรทุกหนักที่อาจจะเกิดอาการเบรกแตกได้บ่อยครั้ง ประการที่ 2 คือสภาพแวดล้อม ในเวลากลางคืนบริเวณนี้แทบจะไม่มีแสงไฟจากเสาไฟฟ้าเลย อาศัยเพียงแสงไฟหน้ารถเท่านั้น ประกอบกับบางช่วงเวลาอาจจะมีหมอกลงจัด หรือฝนตกหนักทำให้ทัศนวิสัยในการมองเห็นแย่ลงไปอีก นอกจากนี้ที่นี่คือเขตป่าอุทยานแห่งชาติ จึงมีโอกาสที่จะมีสัตว์ป่าขนาดใหญ่อย่างช้างป่า หรือกระทิงเดินข้ามถนน ซึ่งเป็นสาเหตุของอุบัติเหตุร้ายแรงได้เช่นกัน ประการที่ 3 คือปัจจัยทางจิตวิทยา หรือที่เรียกว่า Highway Hypnosis และ Power of Suggestion ครับ เมื่อเราขับรถเป็นระยะทางไกลๆ บนถนนที่ทิวทัศน์ซ้ำๆกัน สมองของเราอาจจะเข้าสู่ภาวะกึ่งหลับกึ่งตื่นทำให้การตอบสนองช้าลง และเมื่อเราได้ยินเรื่องเล่าอาถรรพ์เกี่ยวกับสถานที่แห่งนี้มาก่อน สมองของเราก็จะถูกโปรแกรมให้เตรียมพร้อมที่จะเจอสิ่งผิดปกติ เงาของต้นไม้ที่ไหวเอนอาจถูกตีความเป็นร่างของคน แสงสะท้อนจากป้ายหรือวัตถุบางอย่างอาจถูกมองเป็นดวงตาปริศนา เสียงลมที่พัดผ่านตัวรถอาจถูกจินตนาการเป็นเสียงกระซิบ นี่คือพลังการชี้นำที่ทรงอานุภาพมากครับ ดังนั้นอุบัติเหตุส่วนใหญ่ที่เกิดขึ้น อาจจะมีคำอธิบายที่สมเหตุสมผลได้ว่าเกิดจากความประมาท สภาพถนน หรือปัจจัยแวดล้อมอื่น ๆ แต่มันก็ยังมีคำถามที่วิทยาศาสตร์อาจจะยังตอบได้ไม่ชัดเจนนะครับทำไมเรื่องเล่าของผู้คนมากมายถึงมีรายละเอียดที่คล้ายคลึงกัน ทั้งๆที่พวกเขาไม่เคยรู้จักกันมาก่อนทำไมต้องเป็นชายร่างสูงในชุดโบราณ ทำไมรถยนต์ที่เพิ่งเช็คสภาพมาอย่างดีถึงต้องมาเสียตรงนี้พอดี
และความรู้สึกเย็นวาบที่สันหลัง ความรู้สึกของการถูกจ้องมอง มันเป็นเพียงสิ่งที่สมองเราสร้างขึ้นมาเองจริง ๆ หรือ หรือว่า ทั้งสองสิ่งนี้เป็นเรื่องจริงทั้งคู่ อาจเป็นไปได้ว่าโค้งแห่งนี้อันตรายในทางกายภาพจริง ๆ ครับ และดวงวิญญาณของเจ้าพ่อโทนก็สถิตอยู่ณที่นั้นจริง ๆ ท่านอาจจะไม่ได้ต้องการทำร้ายใคร แต่คอยเตือนสติผู้ที่ขับรถมาด้วยความเร็วสูง หรือผู้ที่ขับขี่ด้วยความประมาท การปรากฏตัวของท่านอาจจะเป็นเหมือนสัญญาณเตือนให้ชะลอความเร็ว ให้มีสติมากขึ้นก่อนจะถึงโค้งอันตราย เสียงแตรที่เราบีบ จึงอาจไม่ใช่แค่การแสดงความเคารพต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพียงอย่างเดียว มันคือการปลุกสติของตัวเราเอง ให้ตื่นตัวจากความเหนื่อยล้า ให้พร้อมรับมือกับเส้นทางอันตรายที่อยู่เบื้องหน้า ความเชื่อและวิทยาศาสตร์ บางทีอาจจะไม่ได้อยู่ตรงข้ามกันเสมอไป แต่อาจจะเป็นสองด้านของเหรียญเดียวกัน ที่ต่างก็พยายามอธิบายปรากฏการณ์เดียวกันในมุมมองที่ต่างออกไปก็ได้ครับ
และแล้วการเดินทางของเราในค่ำคืนนี้ก็ใกล้จะมาถึงบทสรุปแล้วนะครับ เรื่องราวของโค้งศาลโทน คือตัวอย่างที่ชัดเจนของความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์ ความเชื่อและธรรมชาติ มันคือตำนานที่ถือกำเนิดขึ้นจากประวัติศาสตร์ของพื้นที่ ผสมผสานกับความน่าเกรงขามของผืนป่า และถูกหล่อหลอมด้วยโศกนาฏกรรม และอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนกลายเป็นอาถรรพ์ที่ผู้คนให้ความเคารพยำเกรง ไม่ว่าคุณจะเชื่อในเรื่องราวเหนือธรรมชาติหรือไม่ ไม่ว่าคุณจะคิดว่าเจ้าพ่อโทนมีอยู่จริง หรือเป็นเพียงกุศโลบายที่คนโบราณสร้างขึ้น เพื่อเตือนให้ผู้คนระมัดระวัง สิ่งหนึ่งที่เราปฏิเสธไม่ได้ก็คือตำนานนี้ได้ทำหน้าที่ของมันอย่างสมบูรณ์ มันทำให้ผู้ขับขี่ที่รู้เรื่องราว ลดความเร็วลงเมื่อมาถึงโค้งแห่งนี้ มันทำให้ผู้ที่เดินทางในยามค่ำคืน มีสติและตื่นตัวมากขึ้น และมันทำให้สถานที่อันตรายแห่งนี้ถูกจดจำและส่งต่อคำเตือนจากรุ่นสู่รุ่น เสียงแตรที่คุณบีบอาจจะส่งไปถึงดวงวิญญาณของเจ้าพ่อโทนก็ได้ แต่อย่างน้อยมันก็ส่งเสียงเตือนรถคันอื่น ที่อาจจะสวนมาในทางโค้งที่คุณมองไม่เห็น มันคือการเตือนตัวเองให้มีสมาธิในการขับขี่ ซึ่งท้ายที่สุดแล้วก็คือการรักษาชีวิตของคุณเอง ตำนานของโค้งศาลโทนจึงเป็นมากกว่าเรื่องผี แต่มันคือวัฒนธรรมแห่งความปลอดภัยที่ซ่อนอยู่ในรูปแบบของความเชื่อที่ศักดิ์สิทธิ์ เป็นมรดกทางจิตวิญญาณที่คอยปกป้องคุ้มครองผู้คนที่สัญจรผ่านไปมา ไม่ว่าด้วยอำนาจลี้ลับ หรือด้วยพลังแห่งการตระหนักรู้ก็ตาม
สุดท้ายนี้ไม่ว่าเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไร โค้งศาลโทนก็จะยังคงตั้งตระหง่านอยู่ตรงนั้น เป็นส่วนหนึ่งของเส้นทางสู่เขาใหญ่ต่อไป พร้อมกับศาลเพียงตาเล็กๆ และตำนานที่รอให้คุณไปพิสูจน์ด้วยตัวเองครับ แล้วคุณล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องราวของโค้งศาลโทน คุณเชื่อเรื่องอาถรรพ์หรือคิดว่าเป็นเพียงปัจจัยทางกายภาพ หรือเคยมีประสบการณ์แปลกๆ บนท้องถนนเส้นไหนที่อยากจะแบ่งปันให้เราฟังบ้างไหมครับ อยากให้เราทำเรื่องอะไรต่อ คอมเมนต์มาได้เลย และอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดติดตาม และคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง LaoKornNorn ด้วยนะครับ สำหรับคืนนี้ขอให้ทุกท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพ และหลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์ครับ